ฝั่งนู้นโบกมือนิดนึงครับโบกมือนิดนึง
โบกมือโบกมือ
โบกมือให้กับคุณพ่อคุณแม่หน่อยครับ ฝั่งนี้เขาก็อยากทำนะขยันโบกมือกันนะน่ารักมากเลย ฝั่งนู้นทำบ้างครับฝั่งนู้น ซ้ายขวาซ้ายเร็ว เร็ว โบกมือด้วย ย่ำซ้ายขวาซ้ายด้วยเร็ว ตามพี่เอกเร็ว
ตามพี่เอก ตามใจตัวเองก็ได้
เอา ย่ำ เอามีท่าไหนมีครับมีท่าไหนอีกไหม โชว์เพื่อนเลยโชว์เพื่อนเลย นี่ทำแบบนี้เลยแล้วกันนี่ แบบน้องบัวนี่ใช่ไหมครับอย่างนี้เลย โอเคโอ้ยน่ารักจังเลย อยากเต้นขึ้นมาเลยน้องคนไหนที่สนใจอยากจะเต้นกับน้องต้นอ้อและกอแก้วขึ้นมาได้นะครับขึ้นมาเลย ไม่เต้นเหรอครับมาเต้นเป็นเพื่อนพี่นะเต้นกับพี่ไหม มาเลยครับมาเลยครับมาเลย มาเยอะเลยมาตรงนี้ดีกว่าฝั่งนี้ดีกว่า ซ้ายขวาซ้ายโบกมือด้วยโบกมือเร็ว